นะกระบวนการในการ ตัดสินใจในการพิจารณาเนี่ยนะครับนะในการศึกษาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อันแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยต้องหาข้อมูล ก่อนที่เราตัดสินใจทำอะไรยังไงเนี่ยต้องหาข้อมูลให้ดีก่อน เรียกว่า fact finding นะก็คือการหาข้อมูลให้ชัดเจน ข้อมูลที่เราหามามันเชื่อถือได้ไหมยังไงต่างๆเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เราต้องหาให้ดีๆนะครับ ขั้นที่สองมีแต่ข้อมูลอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องรู้จักวินิจฉัยข้อมูล วินิจฉัยเนี่ยเรียกว่า diagnose หรือว่า diagnosis นะ diagnosis ก็คือการที่เราต้องวินิจฉัยข้อมูลว่าข้อมูลที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันใช้ได้เปล่า นะอย่างเช่นว่า ถ้าเราได้ข้อมูลมาเนี่ยสิ่งที่ได้มานั้นมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ หรือข้อมูลมันแบบว่าผิดเพี้ยนเยอะนะครับมีข้อมูลที่มันแบบพาเราพากอมั่วๆไปเยอะนะเราก็ต้องร่อนให้ได้ข้อมูลที่ดีก่อน คือถ้าเอาข้อมูลทุกอันที่เราได้ มาวิเคราะห์เนี่ยครับมันก็อาจจะมั่วเพราะว่าเรียกว่า garbage in garbage out เอาข้อมูลขยะเข้าไป มันก็ออกมาเป็น บทวิเคราะห์แบบขยะขยะนะดังนั้นเราต้องเลือกก่อนไอ้ข้อมูลที่เป็นขยะที่ไม่น่าเชื่อถือเราก็ อย่าเพิ่งไปเอาเข้ามา หรือเอาเลือกทิ้งออกไป นะเสร็จแล้วเมื่อเราเลือกข้อมูลได้ชัดเจนแล้วหนึ่งเราหาข้อมูลสองเราวินิจฉัยข้อมูลแล้วเนี่ยสามเราข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาวิเคราะห์หรือ analysis มาวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ หาข้อมูลวินิจฉัยข้อมูลและวิเคราะห์นะเป็นขั้นตอนอย่างนั้นนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วเราก็ take action เลยนะทำอะไรบางอย่าง เช่นถ้าเราเป็นหมอเนะเราก็เริ่มรักษาคนไข้เลย เป็นหมอฟันก็เริ่มถอนฟันเลย หรือว่าจะรักษารากฟันอะไรก็ว่ากันไป ซี่ไหนนะวินิจฉัยผิดเนี่ยถอนผิดซี่ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยหรือระหว่างที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับเราก็ต้องติดตามผลว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมัน ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไหมนะทำถูกหรือเปล่า นะออกนอกลู่นอกทางมั่วๆหรือเปล่า นะเราก็ต้อง follow up หรือติดตามผลนะครับ นะจนสุดท้ายเนี่ยเมื่องานนี้เสร็จ take action เรียบร้อย ติดตามผลไปเรียบร้อยเนี่ยครับเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเราเรียกว่าการ ประเมินผล นะเราประเมินผลยังไงดี นะประเมินผลว่างานนี้มันมีกำไรขาดทุนยังไงมันถูกต้องไหมมีอะไรต้องแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อเป็นบทเรียนในคราวหน้า นะเสร็จแล้วเราเริ่มต้นโครงการใหม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่แล้วก็เริ่ม fact finding diagnosis นะ analysis take action หรือว่า treatment รักษาไปเลยนะครับเรา follow up ติดตามผลไปเรื่อยระหว่างรักษานะติดแล้วก็ ประเมินผลเนี่ยเห็นไหมนี่คือขั้นตอน 3 6 อันนะครับที่เราต้องมีเราจะได้ตัดสินใจอะไรต่างๆได้ชัดเจนถูกต้องไม่ถูกหลอกนะก็ให้คิดค่อยพิจารณานะครับช้าๆได้พร้าเล่มงามนะอย่าลืมนะครับช้าๆได้พร้าเล่มงามแต่บางครั้งนะถ้าเราช้าเกินไปอาจจะกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ก็ได้นะดังนั้นเราต้องไม่ช้าเกินไปนะครับแต่ขณะเดียวกันจะเราแบบว่ารีบร้อนตัดสินใจโดยที่ข้อมูลไม่มีเพียงพอไม่ได้ หนึ่งเราต้องหาข้อมูลแล้วต้องหาข้อมูลให้เพียงพอนะครับไม่ใช่ข้อมูลไม่เพียงพอก็เอามา วินิจฉัยแล้วก็วิเคราะห์ส่งเดชไม่ได้ต้องมีข้อมูลที่เพียงพอ เช่นเราจะไปซื้อบ้าน เราก็ต้องมีข้อมูลคนเขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่อย่างน้อยสัก10ข้อมูล ถ้ามีแค่ 2-3 ข้อมูลยังน้อยไปใช่ไหมเนี่ยต้องสัก10ข้อมูลถึงจะ เรียกว่ากำลังดีนะครับเสร็จแล้วเราก็มาคัดออกข้อมูลนี้มันเก่าแล้วข้อมูลนี้มันไกลเกินไปข้อมูลนี้มัน ทรัพย์สินคนละประเภทอะไรเงี้ยวินิจฉัยข้อมูลประเภทเดียวกันมาวินิจฉัยเสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็มา take action โอเคเลยซื้อบ้านในราคา5ล้านบาทแน่นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้นะครับนี่คือ ขั้นตอนในการที่เราจะ ดำเนินการต่างๆเนี่ยต้องผ่านขั้นตอน6อันนี้ นะครับนะก็คือ1เนี่ย การ วิเคราะห์ข้อมูล2วินิจฉัยข้อมูล3นะครับเราก็วิเคราะห์นะครับ4แล้วก็ take action นะครับ5แล้วก็ติดตามผล follow up 6เราก็ประเมินผลเนี่ย6ขั้นตอนในการที่จะตัดสินใจ อย่างไม่ผิดพลาดก็คือเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
Preview.